วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ เจอหัวแดงด้วย ปกติเราก็จะเจอหัวแดงเป็นประจำเลย อันนี้หัวเหลืองนะคะ ไปกันเลย อืมเราก็ อันนี้ต้องใส่กุญแจคือแบบ เดี๋ยววิ่ง คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นมือ เล่นแบบ ตบกันแกล้งกันนะคะแบบนั้นทุกคนอาจจะเคยเล่นกันเยอะแล้วแน่เลยนะคะ เพราะว่า อืมใครได้ดูคลิปนี้ใครติด คลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะ ไปไปกัน เกือบตกนะคะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเอ้ยตก ทำไมเขาลอยเมื่อกี้เห็นหัวแดงไหมคะ เราความสังเกตเห็นนะก็ มันก็ได้ ทุกคน ไป อ่ะ ไปกันเลยไปกันเลย แล้วก็ ตอนนี้เกือบตกที่เดิมนะคะ ตอนนี้ก็ อืม ไม่อะไรละ อืมไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะ เราเพิ่งมาไม่ไหวเมื่อกี้นี่เลยนะคะ ไป ไปกันต่อ ไปกันเลยค่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น อ่ะไม่ชอบอันนี้มากที่สุดเลยเอออันนี้ตก ทำไมเราตกเนี่ย ทำไมนะคะทำไม เราก็จะเอาไปให้ถึงข้างบนสุดเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยนานหรอกมั้ง ตกเยอะซะขนาดนี้ อืมไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ที่เราตกที่เดิมตรงนี้ที่เราตกที่เดิมค่ะเออ ไป เออเรามาระวังโอเคเหยียบเค้กไปเลยค่ะเหยียบเค้กไปเลย เหยียบเค้กไปเลยนะคะ กันเลย ตรงจุดนะคะไปตามจุดเลยที่เราที่ทุกคนเห็นนะคะ ไปกันเลย ไป อ่ะเคเคเคกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นบันไดสายรุ้งแล้วก็ไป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  เลือด เราลดแล้วนะคะ ไป ไปกันเลยทุกแมปมันจะมีเลือดลดอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่ะไป ปีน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 โอเคเลือดลดเกือบหมดนะคะ เราเคยเป็นเลือดสีแดงด้วยทุกคน อืม ไปไปเฮ้ยเฮ้ยรอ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 เหยียบเค้กไปอีก ไป อันนี้ไม่รู้ว่าจะตกไหมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ ไม ไม่จบไม่จบไปเลย อันนี้เลือดลดเยอะมากนะคะ โอเคเราห้ามให้โดนเด็ดค่ะ แต่ว่าเราก็โดนไปสองคืบนะคะ ไปเลย ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ก้อนเมฆก้อนเมฆเราเจอก้อนเมฆด้วยก้อนเมฆ ไป ไปเลย โอเค ไปกันไปกันไปกัน ก็อันไหนสีอ่อนเราก็ไม่ต้องไปนะคะ แค่นั้นจบเลย อ่ะ บันไดสายลุงกลับมาอีกแล้วกับเรานะ ไป ไม่ เลือดลดเลือดลด บันไดสายลุงอีกแล้วบันไดสายลุงเยอะแท้แค่ก็ถึงนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ปั้นแก้วพาสนุกกันด้วยนะคะแล้วขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย